ทีนี้ลุกขึ้นนั่งห้อยขา ก็เพียงพอแล้วประมาณนี้
ครับ
มีรู้สึกตรงไหนที่ยังไม่ค่อยสบายมีอีกไหมครับ
พอผมผ่านอันนี้มันก็มันก็จะมีนิดนึง
ตึงๆอยู่ตรงตรงท้ายทอยนั้นเนาะ
ครับ ครับมันจะตึงตรงนี้
ครับ
ครับมาด้านนี้ก็ตึงนิดนึงครับ
นิดหนึ่งนะแต่โดยรวมก็คือทุเลาลงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ช่วยบรรเทาช่วยทุเลาอาการลง
ครับเนี่ยจะตึงตรงนี้
ถ้าให้หายดีเราต้องหมั่นยืดกล้ามเนื้อตรงส่วนเนี้ย
ครับ
ให้ เป็นปกติดีเราก็ต้องทำซ้ำ แต่มันค่อนข้างเหนียวอยู่เหมือนกันนะตรงท้ายทอยเนี่ย บ่า ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมีติดขัดอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
อันนี้หัวไหล่ก็ปกติดีถ้าคนไหล่ติดติดมาอย่างนี้ไม่ได้จะอยู่แค่ประมาณนี้
ครับ
อันนี้คือเราปกติดี
ครับ
ทางนี้ก็ปกติดี ถ้าคนไหล่ติดจับขึ้นมาแค่นี้ก็โอยละ
ร้องใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะเจ็บแป๊บน้ำตาร่วงเลยแหละ
ครับ
มาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน จุดที่มันติดขัด ก็แตกต่างกันออกไปตามอาการของแต่ละคน โอเควันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม